ครับสวัสดีครับทุกคนโอ้ไม่ใช่นะ สวัสดีครับทุกคนเราก็อยู่ในเอ่อ map เอ่อ map คาวบอยตะวันตกนะครับทุกคนนะครับทุกคนคลิปนี้ก็ เออมีน้องคนหนึ่งเม้นมานะว่าเออ เออจุด ไม่รู้จุดอะไรอะครับของ map อะ ผมก็ไม่รู้หรอกแต่ว่ามันเม้นนะฮะก็เดี๋ยวจะพาไปดูแล้วกันนะฮะไม่รู้ว่าใช่จุดนี้หรือเปล่านะครับ คือน้องเขา คืออธิบายไม่หมดอะผมผมผมก็อาจจะ ไม่ได้เข้าใจอะไรมากนะฮะก็ไป ก็ เออเป็นจุดข้างหน้าข้างหน้าที่ผมสอนนะ ชี้นะฮะไป เดี๋ยวไปดูกันนะฮะ นะครับ โอเคทุกคนมาที่เมืองตรงกลางแล้วก็ตามถนนไปนะครับตามนี้นะฮะ อาจจะแหลกเล็กน้อยนะครับทุกคน แหลกเล็กน้อยนะครับไม่ใช่แล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตอนนี้มือถือผมเป็นอะไรไม่รู้นะดูดูแบบเออไงก็ไม่รู้นะ แต่ก็ช่างมันเถอะนะ มาทางนี้นะครับ เอ๊ะ อ๋อใช่ทางนู้น โอเค เลยนาทีมาละก็อาจจะน่าจะลงคลิปช็อตเลย โอเคทุกคน ก็ตามนี้นะครับ โอเคนะ วันนี้ก็ผมบอกแล้วอยู่ประมาณแถวนี้ นะครับ ไม่รู้จะไม่รู้ว่า คนที่เม้นมาตอนนั้นมันจะเข้าใจหรือเปล่าไม่รู้นะครับไม่รู้ว่าอยู่ตรงนี้หรือเปล่านะ เนี่ย โอเค แค่นี้ เดี๋ยวคอยดู นี่ ผม ผมอยู่ตรงนี้เลย สอนไหมครับเห็นสอนไหมเนี่ย ก็ตรงนี้ครับใกล้ๆเอออยู่ใกล้ๆตรงแคมป์โจรนะครับที่อยู่ข้างบนภูเขานี้นะ ก็เดินลงมาก็น่าจะเห็นแล้วนะโอเค ก็ ก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนโอเคไปละ ไม่รู้ว่าใช่จุดตรงนี้หรือเปล่านะครับ